ครับกลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกนะครับ มาติดตามมวยคู่เอกของรายการนะครับ คมพยัคฆ์บัญชาเมฆป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ASIA รุ่นไลท์ฟลายเวทกับฟานดาเมอร์นะครับ ประวัติของคมพยัคฆ์ครับชื่อจริงว่านาย Suriyan Satorn อายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ เกิดที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผ่านการชกมวยอาชีพมา หกสิบ ไฟต์นะครับ ชนะ ห้าสิบห้า เป็นการน็อก สามสิบแปด แพ้ ห้า เคยเป็นอดีตแชมป์โลก หนึ่งร้อยแปด ของ ดับเบิลยู บี ซี นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ดับเบิลยู บี เอ เฉพาะกาลนะครับ ส่วนประวัติของผู้ท้าชิง เชิญคุณสารชัยครับ
สำหรับฟรานดาเมอร์นะครับเกิด สิบสี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับอายุสามสิบสอง แล้วนะครับ ปีชกชนะ สิบสอง แพ้ สิบสาม เสมอ สอง นะครับ แล้วก็มาจากเมือง มันกานาในประเทศอินโดนีเซียนะครับคุณก็มวยจากมวยสยามแสงกีฬามวยโลกรวมทั้ง งานมวยสยามสามทศวรรษนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่สนามพระรามเก้าครับ
รางวัลพิเศษนะครับหลังคาและฝาครอบกระบะสมาร์ทท็อปนะครับ น็อกยกไหนก็ได้มอบให้คมพยัคฆ์ สองพัน บาทนะครับ
อ่ะมาลุ้นบนเวทีนะครับวันนี้น็อกได้ก็ทางประธานนะครับประธานบริหารสุลุมไนท์พลาซ่านะครับสี่แยกรัชดาภิเษกเนี่ย คุณไพโรจน์ทุ่งทองนะครับมีรางวัล ห้าพัน ด้วยแล้วก็ประธานกรรมการสุลุมไนท์พลาซ่านะครับสี่แยกรัชดาภิเษกคุณชาญนะครับตุลยาพิสิทธิ์ชัยเหมือนเดิม ห้าพัน รางวัลเยอะเลยเอา
ครับแล้วก็กาแฟโฟกัสของสจเล็กเมืองนนท์นะครับ น็อกก็คะแนนหรือน็อกก็รับไป สามพัน บาทนะครับ กาแฟโฟกัสครับสจเล็กเมืองนนท์
ยังมีปุ๋ยฟ้ารุนนะครับ รวมทั้งกำน้ำเซงซิมิวนายมเชงเชงกำน้ำเซงซิมิวด้วยครับรวมทั้ง
คุณอุดมกึกก้องครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามน็อกยกไหนก็ได้รับทันที
ครับ
สองพัน บาทนะครับ
แล้วก็เฟืองทองสระบุรีนะครับโอ้โหมากมายจริงครับ
อ่ะวันนี้รางวัลเยอะนะครับบริษัท อาร์ ไอ ดี นะครับออโต้โฟทีประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับยานยนต์จะมีรางวัลเหมือนเดิมแล้วก็กาแฟวันแมนคอฟฟี่นะครับหาซื้อได้ตามร้านไทยทั่วประเทศเลยนะครับคุณแอร์ของเรานะครับชุนบุรชาติชุนสาครนะครับ
โอ้รางวัลอื้อซ่าเลยนะครับคมพยัคฆ์
ครับ
น็อกได้หรือชนะคะแนนนะครับรับไปเลยนะครับ โอ้โหแรกกันแล้วครับนี่เป็นยกแรกครับ ดูหน้าตาและก็รูปร่างก็ <laughs> คล้ายๆคล้ายๆกันนะครับคุณสาชัย พรหมยักษ์กับฟาน ดาเมอร์นะครับ
อายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับ
ฮะ
เป็นเหล็กสามแล้วทั้งคู่นะครับฟันดาเมอร์นี่สามสองแล้ว เจอกับเพชรบางบอนมาแล้วนะครับฟันดาเมอร์
ช่วงปลายครับคมพยัคฆ์ speed หมัด
นี่
ชมภาพช้านะครับยกแรกคมพยัคฆ์ลุยเลยครับตามสไตล์ของคมพยัคฆ์นะครับอดีตแชมป์โลก แล้วไล่อัดเข้าไปเลยครับ แหมแต่ว่า โอ้โห
อ้าว อ้าว
แหมฟรานดาเมอร์
อะไรอ่ะ
ยังไงครับ
พอพูดยังไม่ทันขาดคำอย่าเพิ่งน็อกพี่
ฮะ
อ้าว
อ้าว โดนเก็บวรวุฒิป่ะครับ
โดนอะไรแน่
เก็บวรวุฒิหรือเปล่า
อ๋อไปอ๋อเขตปลอดอาวุธ
อ๋อ เก็บวรวุฒิครับ มีเวลาพักห้านาทีนะครับ มานึกว่าไปซะแล้ว
<laughs> ครับตกใจเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะมะกรูดตาหมอวิวัฒน์นะครับเป็นยาแผนโบราณกาแฟโฟกัสเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักกาวตองตาเอ็กซ์ตร้าแฮปปี้พีเพิลเฟสนะครับมูลที่สถิตทองคุณนิพาแสงสุริยฉัตรกรรมการผู้จัดการบริษัทแสงสุริยะสองพันสองจำกัดนะครับ ขอบคุณบริษัทดีสิทธิชัยจำกัดแชมพูสระผมกู๊ดแฮร์ครีมนวดผมเซรั่มดีโอและแชมพูคุณอเนกจิตจักรจรเกียรติครับบริษัทขจรเกียรติกาแฟจำกัดกาแฟโบราณตรามังกรบินครับขอบคุณครับ
อ้าว มาลุ้นบนเวทีน็อกหรือไม่น็อก นักชกชาวอินโดนีเซียนะครับรูปร่างจะใหญ่กว่าแต่ว่าคมพยัคฆ์อดีตแชมป์ใหญ่เลย คมพยัคฆ์นะครับบัญชาไม่เอาคุณ ช้างเอา
ครับ คมพยัคฆ์นี่เป็นจอมล่าเงินรางวัลนะครับ อาชีพที่บางทีได้เยอะมากทุกไฟเลยนะครับโอ้โหนี่เอาแล้วหน้าลอยแล้วครับ โอ้โหฟันดาเมอร์โดนถล่มแหลกคมพยัคฆ์ฮึดโอ้โห มาอาชีพเยอะแยะแบบนี้ครับคมพยัคฆ์ไม่ปล่อยไว้แน่ไล่อัดและถล่มอย่างเดียวครับ
ครั้งที่แล้วต่อยที่นนทบุรีอาชีพได้สามหมื่นกว่า
ฮะ
คมพยัคฆ์
อันนี้ก็ทะลุหมื่นสองหมื่นแล้วนะครับ
ครับ
โอ้โห
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสือยังไม่ได้ไม่ได้หายใจเสือสิบเอ็ดตัวในห้างเชิดชัยยังรออยู่ในห้างสุจินนี่ดูอยู่ที่อยู่ที่บริษัทนี่ประเด่นก็จะมอบด้วยนะครับเด่นแชมป์สูตรงามวงวานที่นี่เอ้า
ครับเอาละครับยกสองนะครับ ลุยลำตัวครับคมพยัคฆ์เจ้าน้อยครับ วันนี้กำลังใจนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ
วันแมนคอฟฟี่ด้วยนะครับ รวมทั้ง เด่นแชมป์สูตรงามวงวานมามากันเยอะวันนี้
บุรชาติชุนสาครนี่กาแฟวันแมนคอฟฟี่วางทั่วประเทศ
ผู้ใหญ่ใจดี
คุณเอนะครับก็ รอดูอยู่ที่บริษัทด้วยนะ
ยกสองเครื่องติดครับ คมพยัคฆ์ ต่อยได้น้ำได้เนื้อนะครับช่วงต้นเกม
อ้าวอ้าว
แล้วก็โอ้ยมีโต้ครับมีโต้ครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ฟานดาเมอร์
ฟานดาเมอร์ฮึดอีกแล้ว
อ่าครับ
อ้าว
อาชัยโครงคมพยัคฆ์ครับ
มา เคยทราบข่าวนะฟานดาเมอร์ทราบข่าวจากเพื่อนว่าเวียเคยผ่าไส้ติ่งมาแล้วไง
ครับใช่ครับ
แล้วเล่นเคยเล่นลำตัว
วันนั้นมีคิวชกที่กัมพูชานะครับก็ไม่ได้ชกนะครับ
อ่า อ๋อ และข่าวไปดังถึงอินโดนีเซียนะครับ
ไม่ได้เอ้าอดีตแชมป์ใหญ่ด้วยนะนี่คมพยัคฆ์บัญชาเมฆ บริษัท อาร์ ดี นะครับออโต้ออโต้โฟทีผู้จำหน่ายนี่ชิ้นส่วนนะครับยานยนต์คุณสุภชัยพลชัยวันนี้มาแล้วมาแล้วอ้าว
ครับอัดทั้งใบหน้าลำตัวครับช่วงท้ายครับยกสอง
มอบด้วย
หมดยกก่อนครับ
แสงโสรสนะครับหลังคาฝาครอบกระบะสมาร์ทโฟนนะครับอีกสองพันรางวัลเยอะ
มาชมนะครับ คมพยัคฆ์ ไล่อัดทางด้านฟรานดาร์เมอร์แต่ว่าฟรานดาร์เมอร์มีฮึดขึ้นมาครับ ช่วงต้นยกอาจจะเป็นโดนเกิดวรวุฒิไปนะครับก็เลยมีพักได้พักแล้วก็ขึ้นมาซดกันต่อ มาชมกันต่อเลยนะครับ
ครับขอบคุณวันละห้าสิบนะครับบริษัทแกนแกนสวัสดิ์กรุ๊ปจำกัดเครื่องดื่มผสมเกลือแร่เรายันดี บริษัทห้างอายาตาเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำแก้ไอตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรสิบเอ็ดเป็นยาแผนโบราณบริษัทเซียมยับจำกัดผู้ผลิตจำหน่ายหมอนยางพาราและกระเป๋าเซียมจับนะครับ เอฟ บี ที ครับขอบคุณครับ
ฉีดยังมีนะครับเสือสิบเอ็ดตัวสบู่ทีจีสิบเอ็ดนะครับ งานฉีดเหมือนเดิมนะครับรวมทั้งทางด้านปุ๋ยฟ้ารุนนะครับ ยาหมองน้ำเซ็งเซ็งอิ้วแล้วก็เซ็งเซ็งอิ้วนะครับ แล้วก็
ต่อจอเล็กบางนนท์ด้วยสมคิดมากวงกาแฟโฟกัสนะครับน็อกหรือคะแนนก็
ฮะ
สามพัน บาทนะครับสจเล็กเมืองนนท์
แชมพูสระผมกูดแฮร์นะครับ แล้วก็คุณเอกจิตตกจรเกตครับบริษัทกจรเกตกาแฟจำกัดนะครับเป็นโบราณตรามังกรบินครับ
เอายกนี้ลุยไม่ยั้งครับ เจ้าน้อย ถล่มเข้าไปนะครับอ้อมีโต้มีโต้ ระวังด้วยระวังด้วยครับ คมพยัคฆ์เป้าหมายก็หนึ่งร้อยสิบสองนะครับไฟเวทรู้สึกจะมีแผลแตกครับคมพยัคฆ์ครับ
อ้าว
บริเวณหางคิ้วซ้ายนะครับ แตกแล้วครับโอ้ยแตกแต่
แม่
ยิ่งแตกยิ่งเดินยิ่งลุยครับ แลกกันแล้วครับตอนนี้ใครดีใครอยู่
โอ้โหพลาดไม่ได้เหมือนกันนะรางวัลที่จะมอบให้วันเวลาเนี้ยทะยานขึ้นไปอย่างน้อยๆต้องมีสามหมื่นแล้วนะ
ครับ
โอ้ยเยอะเลยทีเดียวนี่ทางคุณรัศดินนะครับสมประเสริฐจากวันแมนคอฟฟี่ก็มาด้วยประเด็นก็มาด้วยโอ้ยเอา
อ้าวปุ๋ยฟ้าลุนด้วยนะครับ ยาหมองน้ำเซ็งเซ็งอิ้วแล้วก็ยาหมองน้ำเซ็งซิมอิ้วด้วยครับคุณดินพประธาน
โอ้คุณสารชัยโดนนะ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 
อ้าว
โดนเขาเหมือนกันนะโดนแล้วนะ
อ้าวโดนนะครับอ้าวอ้าว
คมพยัคฆ์
โอ้ย ทำไปเล่นไปนะครับคมพยัคฆ์
คุณอมรินทร์พรประธานด้วยนะอมรินทร์พรประธานนะแชงเชียมอิวอ่า ไปทุกที่ที่มีมวยนะครับคุณอมรินทร์พรประธานแล้วก็แจกด้วยครับแจกด้วยครับ ไปกับเสือสิบเอ็ดตัวนะครับอย่างเชิดชัยเอื้อมุจนันท์คู่ซีคู่ซี เอาแล้วครับคมพยัคฆ์โดนพยายามจะเอาคืน ช่วงเอาคืนครับช่วงเอาคืนครับลุย ชกตามเสียงเชียร์ของแฟนมวยครับคมพยัคฆ์
โอ้โหย
โอ้โหสวนสวนมีสวนครับ
โอ้ย
แม่หวาดเสียวครับ
แม่เขามีอัปเปอร์คัตนะครับอัปเปอร์คัตสวนอันตรายมากนะครับฟานดาเมอร์ เก่งขึ้นมากระทันหันเลยครับ โอ้โห แม่
เขาปะทะเวทใหญ่มานะโอ้ยหมด
โอ้ย มาดูภาพช้านะครับความมันเริ่มบังเกิดแล้วนะครับเพราะว่า ฟรานดาเมอร์เกิดสู้ขึ้นมาแล้วเก่งขึ้นมากระทันหันครับใช้หมัดอัปเปอร์คัตจัดการกับคมพยัคฆ์ได้หลายดอกเหมือนกันงั้นต้องห้ามประมาทนะครับคมพยัคฆ์เรา
ครับขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลจำกัดนะครับคาราวานสยามยิปซีรามคำแหงหนึ่งร้อยครับแหล่งรวม สินค้ายามค่ำคืนเครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมตลาดเจเนฟู้ดเครื่องมือเกษตรวาซาบิ บริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดนะครับ โอ้ย แสนชัยโดนแล้วครับ
อ้าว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 
คมพยัคฆ์ของเรา
โอ้ยกลายเป็นฟานดาเมอร์ลุยใส่คมพยัคฆ์โอ้โหบวกครับบวกก็ไม่ลงคมพยัคฆ์ฟานดาเมอร์นี่ตัวใหญ่นะครับขึ้นมาจากร้อยสิบห้าลงมาจากร้อยสิบห้า เอาร้อยแปดเท่านั้นเอง โอ้โหพลังหมัดจะเก็บได้หรือเปล่า แตกด้วยนะครับคมพยัคฆ์ อย่าประมาทครับตอนนี้อันดับสูงแล้วเนี่ยจะขึ้นรองอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ในรุ่นไลท์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี เอ นะครับ วันนี้พลาดไม่ได้ครับคมพยัคฆ์
ตอนนี้วัดดวงแล้วนะห้าสิบห้าสิบแล้วนะ
โอ้โห
แล้วก็รองพิเศษก็มีเพิ่มนะครับสรรพสามิตจังหวัดนนทบุรีครับ ท่านน็อกมอบให้ สามพัน บาทนะครับ
อัดฉีดพงพยัคฆ์ทะลุเป็นสามหมื่นแล้ว แต่ว่าตัวเองต้องเอาตัวให้รอดด้วยนะครับแตกด้วย โดนอัปเปอร์คัตด้วย อ่า ห้ามประมาทเด็ดขาดครับพงพยัคฆ์ ฟานดาเมอร์กลายเป็นอันตรายขึ้นมา เอาละครับตัดลำตัวขึ้นบน โอ้โหอัปเปอร์คัตเอาหุ้ยแลกกัน ฟานดาเมอร์ไม่ยอมลงครับ โอ้โห แม่ พงพยัคฆ์วงในก่อนไว้ก่อน เร่งเครื่องมากก็ไม่ดีนะครับ เสียเรี่ยวแรงเยอะ เอาไว้ชัวร์ด้วยโอ้ยฟานดาเมอร์ เอาแล้วครับเจอฮุกซ้ายของพยัคฆ์แล้ว เอาพยัคฆ์ ฮุกขวาเข้าไป เดี๋ยวประคัดสวนเอาเลยครับแหมจังหวะนี้ ใส่ก็มีครับ ใส่เน้นโอ้โหประคัดสวนมา โอ้โหฟานดาเมอร์ ฟานดาเมอร์ยังสวนตะไลเอาพยัคฆ์ประมาทไม่ได้ โอ้โห
โอ้โหแลกกันสนุกมากนะครับ คมพยัคฆ์กับฟานดาเมอร์นะครับชิงแชมป์ของ ดับเบิลยู บี เอ ASIA ครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์ ไม่ง่ายนะครับเจ้าน้อยวันนี้
ฟรานดาเมอร์นี่ผ่านเพชรบางบอนแล้วนะครับ
ครับ
ชกกับเพชรบางบอนมาแล้วสองสามครั้งเลย ดูภาพช้านะครับมา เป็นเกมที่คมพยัคฆ์เจองานยากขึ้นมาเพราะว่าแตกด้วยนะครับแล้วก็ฟรานดาเมอร์นี่สู้ เนี่ยประคัดสวนตลอดนะครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ประธานบริหารสวนลุมไนท์พลาซ่านะครับสี่แยกรัชดาภิเษกนายไพโรจน์ทุ่งทองแล้วก็ประธานกรรมการสวนลุมไนท์พลาซ่านะครับรัชดาภิเษกคุณชาญนะครับตุลยาพิสิทธิ์ชัยด้วยนะครับก็สถานที่ที่นี่นี่มาเลยสี่แยกรัชดานะครับมาง่ายมากเลยที่นี่นะครับ
ครับขอบคุณร้อยห้าสิบนะครับกาแฟปรุงสำเร็จรูปผสมมิราเคิลเอเนจีคอฟฟี่ บริษัทมินิเบสจำกัดยาบำรุงร่างกายตราพญานาคบริษัท อาร์ อาร์ ดี Automotive ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเด่นแชมป์ศูนย์กับวงวานด้วยนะครับรวมทั้ง วันแมนคอฟฟี่ครับ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยนะครับคุณยงยศแก้วเขียวนี่ไม่ต้องห่วงเลยมีมวยมาช่วยตลอด
อ้าวแต่ตอนนี้ครับคมพยัคฆ์ต้องโชว์สายตาหลบหมัดของฟาดาเมอร์ซะแล้ว ดาเมอร์สู้ขึ้นมาดาเมอร์ฮึดขึ้นมา โอ้โหอัปคัตเนี่ยอันตรายจริงแล้วสูงยาวกว่าโอ้โห เจ้าน้อยห้ามประมาท น้อยก็โดนวันนี้น้อยโดนเอาละครับ แต่มันเกมมันเกมสนุกขึ้นมาเลย
น่าเป็นห่วงนะครับการชกของคมพยัคฆ์วันนี้ เจอกับ กลายเป็นกระดูกชิ้นโตแล้วนะครับฟานดาเมอร์
เพราะข้อสำคัญครับคุณตุนนท์
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะ
การนำมวยร้อยสิบห้าลดลงมาต่อร้อยแปด
ใช่ร้อยสิบห้าทำหนักเก่งมากนะครับ
ครับ
ต่อยเพชรบอลร้อยสิบห้าครับวันนี้มาชกร้อยแปด มาชิงร้อยแปดนะครับเอ้าเจ้าน้อยฮึดลุย วันนี้กำลังใจดีนะครับ ลูกแก้วเมียขวัญอยู่ข้างเวทีนะครับ
ลูกนี้ก็สอง
บอกคุณพ่อสู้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  ฮุกซ้ายต่อยขวาครับแลกกันแล้วเดินลุยเบียร์ต่อยซ้ายครับยิงซ้ายครับไปยังอัดลำตัว อ่าไปติดสามเหลี่ยมครับฟานดาเมอร์ ออกมาได้ไหมครับ เอาละครับคมพยัคฆ์ได้โอกาสทองยิงซ้ายต่อยขวาซ้ายทีหนึ่ง ลุยเข้าไปครับโอ้ยลูกนี้เฉียวไปครับคุณสาชัย
ห้า เรียกว่าเสียวครับ แม่ยังโต้ได้ฟัดดาเมอร์ โดนหนักๆเหมือนกันครับ แม่พลังหมัดของร้อยแปดปอนด์เจอกับร้อยสิบห้านะครับ
โอ้โหรางวัลพิเศษนี่มีเยอะเลยนะครับคมพยัคฆ์วันนี้ห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดนะครับช่วงท้าย แลกกันแล้วแลกกันแล้วครับลุยลูกนี้ไม่โดนครับหมดยกก่อนครับหมดยกก่อน
ชมบาชานะครับ แม่ยกที่ผ่านมาเนี่ยผมยังโชว์สายตาลงหมัดของ ทางด้านฟันดัมเมอร์แล้วก็มีจังหวะสวนตัดลำตัวสวยๆหลายหมัดนะครับ แม่แต่ฟันดัมเมอร์วันนี้มาสู้มากนะครับ นี่ต้องขอบคุณแชมพูกุดแฮนะครับ คุณเนจิตตกจรเกียรติกับฟาวนาตามกรบินครับ
ขอบคุณเอ็มร้อยห้าสิบนะครับน้ำดื่มรีเจนซี่กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างโซโล บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดผู้ผลิตยาเม็ดบรรเทาฤทธิ์ดวงทวารหนักตราใบห่อและยาบรรเทาฤทธิ์ดวงทวารหนักตราใบห่อชนิดแคปซูลเป็นยาแผนโบราณขอบคุณครับ อ้าวชมกันต่อนะครับเสียวไปเสียวมานะครับวันนี้คมพยัคฆ์กับฟาน ดาเมอร์ครับ เป็นผู้ท้าชิงอันตรายชาวอินโดนีเซียนะครับเกมการชกในยกที่หก รางวัลพิเศษนี่เพียบเลยนะครับ ทั้งน็อกและก็คะแนนนะครับคมพยัคฆ์ ยังพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับนักชกไทยนะครับ
ลงมาร้อยแปดนี่น่ากลัวเลยนะครับฟรานดาเมอร์ แต่อยู่ร้อยสิบห้าไม่เท่าไหร่ มาร้อยแปดนี่ตัวใหญ่ครับ ทำให้คมยักษ์ยังสะกดไม่ได้ พลังมันคมยักษ์ครับ เจอมวยตัวใหญ่
คือแต่ละยกนี่มันพลิกไปพลิกมาตลอดนะ
อ่ะ
เดี๋ยวได้ต้นเดี๋ยวมาเสียปลายเดี๋ยวได้ปลายมาเสียต้นนะครับ
คมยักษ์ต้องพะวงแผลแตกด้วย
ครับ
ที่คิ้วนะครับ แม่ต้านไม่ได้ครับคมยักษ์ จ่อขึ้นรองอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับของ ดับเบิลยู บี เอ รุ่นร้อยแปดปอนด์
กัดฟันเดินหน้าลุยครับเจ้าน้อย ไฟนี้ก็ถือว่าซ้อมดีนะครับบำรุงถึง
รู้ตัวกันหน้างานฮะ
โดนไปพอ โดนลำตัวครับลำตัวโอ้ยอัปเปอร์คัตลูกนี้ไม่โดนครับฟานดาเมอร์มายักษ์ เดินหน้าลุยอ่ะลำตัวยิงหมัดชุดครับคมยักษ์เอาละครับลำตัว กรรมการพินิจประหยัดทรัพย์แยกครับ นี่ครับสวนไปสวนมาตลอดครับ ตั้งแต่ยกต้นๆมาถึงอ้าวโดนเหมือนกันครับลูกนี้เสียหลักครับไม่มีอะไรครับ
อ้าว เริ่มจะขาอ่อนเหมือนกัน ฟรานซ์ดาเมอร์ ยังไม่มีอะไรครับ ยังไม่โดนนับเลยนะครับ เอาละครับ ดูครับมายังมี footwork คมยักษ์
อ่าวันนี้เจอ
เดินต่อ
วันนี้เจอกระดูกข้างรุ่นเลยนะคุณช้างนะ
ครับ
วันนี้บริษัท อาร์ อาร์ ดี นะครับออโต้โฟทีประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับวันนี้มาร่วมสนับสนุนด้วยแล้วก็กาแฟวันแวนคอฟฟี่หาซื้อได้นะครับที่ร้านตำหนัก ไทยทั่วประเทศเลยทีเดียว
ขอบคุณเด่นแชมป์สูตรด้วยนะครับ
เดินแคมสูตรนะครับ
วันนี้มาเองนะครับ
ชมภาพช้ากันต่อนะครับแหมเกมยังยืดเยื้อแล้วก็ทางฟรานซ์ดาเมอร์วันนี้รู้สึกมาดีมาสู้มากนะครับ ทำให้คมพยัคฆ์เนี่ย ยังเก็บไม่ได้แล้วก็โดนบ้างเหมือนกันนะครับ
อ้าวเป็นไรครับคุณสาชัย
อ้าว
ไปก้มหน้าตรงนั้นครับฟานดาเมอร์ครับ
ยังไงครับแหมเพิ่งชมอยู่มันมาด
มีปัญหาอะไรครับ
เกิดอะไรขึ้นกับฟรานซ์ครับ
ครับ เดี๋ยวให้ กรรมการพินิจประหยัดทรัพย์ดูก่อนครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ไปที่มุมครับคุยกับพี่เลี้ยง
แม่ แรงหมดยังไงฮะ
ครับ แกทำท่าเหมือนเหมือนแบบแสบตานะ
อ่า
เออ
เจอยับเข้าไป
ครับ โดนโดนยับนะครับโดนหมัดยับนะครับ
ครับ
โดนหมัดยับของคมพยัคฆ์
เจอยับอาจจะตาพร่าเลย
แต่คงจะสู้ต่อได้นะครับ คงจะสู้ต่อได้นะครับแบบนี้ครับ อ่ะสู้ต่อครับ กรรมการพินิจพิจารณาทรัพย์เรียกมา กลางเวทีครับลุ้นกันต่อครับ คมพยัคฆ์บัญชาเมฆกับฟานดาเมอร์ ผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียเอาละครับ ต่อครับเอา แลกกันแลกกันแล้วครับตอนนี้
อ้าว โอ้โห เล่นกันหนักๆนะครับเล่นกันเจ็บโอ้ย หมูยักษ์โดนเหมือนกันครับ แม่ ฟานดาเมอร์โดนยับเข้าไปมีอาการจี๊ดตาจี๊ดตา โอ้ยอัปเปอร์คัตครับ แม่ มาครับตัดลำตัว พยัคฆ์ทิ้งทั้งไหลเลยการน็อก แม่ ฟานยังอยู่นะครับฟานยังสู้ เอาละครับ ฟรานซ์ดาเมอร์ จะผ่านได้หรือเปล่ายกนี้
แต่คมพยัคฆ์ที่โดนๆมานี่ถือว่าฟื้นแล้วนะครับตอนนี้ครับ เหตุการณ์ปกติเลยนะครับ ค่อยๆเบียดใช้กระดูกประสบการณ์ครับเคยเป็นแชมป์โลก สองสถาบันเลยนะครับหนึ่งร้อยแปด ดับเบิลยู บี ซี หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ เฉพาะกาลนะครับ กระดูกชั่วโมงบินนั้นโอ้โหแข็งโป๊กครับคมพยัคฆ์
แล้วก็หวังจะกลับมาเป็นแชมป์โลกสักครั้งสมัยหนึ่งนะครับ เอาแล้วครับหมวยคัดอันตรายจริงครับฟานดาเมอร์ หมวยยักษ์ยังชนเดินชนต่อ โอ้ยสายสายหลุดไปครับ เอาแล้วครับ มีฮุกสั้นๆ
นวดลำตัวนวดลำตัวครับทำท่าจุกครับ ฟานดาเมอร์เอาลำตัวสะดุ้งเอาแล้วครับคมพยัคฆ์ลุย โอ้โหดาเมอร์เอาคืนดาเมอร์เอาคืนใครดีใครอยู่กลางเวทีครับช่วงท้าย
โอ้ย
ลุยอีกชุดนะครับ
โอ้ไม่ยอมไม่ยอม ดาเมอร์ยังไม่ยอมครับ
ขอเชิญนะครับผู้ที่จะมอบรางวัลขึ้นบนเวทีนะครับผู้ที่จะมอบรางวัล
เดี๋ยวภาพช้านะครับภาพช้า
ขึ้นบนเวทีนะครับ เอาเตรียมสตางค์ไว้ด้วยน็อกด้วยนะ
ยกที่ผ่านมาแลกกันสนุกมาก ฟันดาเมอร์ก็โดนไปหลายขนาด หลังจากที่ต้นยกทำท่าจะไม่เอาเหมือนกันนะฟันดาเมอร์ แล้วก็โดนถล่มไปหลายชุดครับ จนสุดท้ายครับฟันดาเมอร์ไม่ออกจากมุมซะแล้ว ในต้นยกที่แปดนะครับ ตาน่าจะมีปัญหานะครับฟันดาเมอร์
ออกมีปัญหาที่ตานะครับ
ครับ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ มาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างคมพยัคฆ์กับฟรานดาเมอร์นะครับ หมายไลท์รวมที่ต่อยกันได้สนุกครับแล้วก็แลกกันไปแลกกันมา ซึ่งนักมวยอินโดนีเซียนะครับก็ ทำเอาคมพยัคฆ์แตกด้วยแต่ว่าตัวเขาเนี่ยโดนหมัด ยับของคมพยัคฆ์เข้าไปแล้วทำให้ ตาได้มีปัญหา มีปัญหาในการมองเห็นครับ
ใช่ครับเจ็บตาครับก็เลยไม่ออกจากมุมนะครับ
ครับ ในต้นยกที่แปดแล้วไม่ออกจากมุมนะครับ ก็ถือว่าสู้กันได้แปดยกครับคมพยัคฆ์ก็เจ็บตัวพอสมควรเลยทีเดียว ไปบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เป็นอันว่าแชมป์ของเรานะครับในรุ่นไลท์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ASIA นะครับคมพยัคฆ์บัญชาเมฆเป็นผู้ชนะยกแปด เทคนิคเอาแบบหมดทางสู้นะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสนอเทียนทองนะครับ พร้อมทางนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับคุณยงยุทธแก้วเขียว แล้วก็ประธานจัดนะครับ คุณดิตนะครับชูพลนายเนตร ในฐานะประธานจัดประธานที่ปรึกษาบริษัทใจแอนไฟประเทศไทยด้วย และหลายๆท่านนะครับนี่นะครับปาหนอของเรา ยังแข็งแรงตลอดเลยนะครับปาหนอของเรานะครับท่านสนอเทียนทองวันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดการแข่งขันกำนันยงยศเอาเข้ามาชูมือด้วยนะกำนันนะนี่ นี่แหละครับต้องยอมรับว่า ของเรายังเหมือนเดิมแข็งแรงตลอดเลยทีเดียวขอเสียงปรบมือให้กับคมพยัคฆ์บัญชาเมฆ